แม่อิ๋มพากิน
เราล้างเห็ดค่ะ เห็ด เห็ดของเราดอกสวยมากเลยค่ะ จะเป็นเห็ดรวมนะคะ เห็ดป่า เห็ดที่เกิดตามฤดูกาลค่ะ ตามธรรมชาติ บนภูเขาบ้านติดภูเขาเนาะ ก็เลยไปหาเห็ดมานะคะ ดอกสวยมาก ดอกตะมุติมิ เราล้างเราจะใส่น้ำเกลือนะคะ ล้าง ใส่เกลือผสมลงไปด้วยจ้ะ อันนี้ก็เสร็จแล้ว เราล้างเห็ดเสร็จแล้วจ้ะ เราก็จะไปเก็บผัก เป็นผักมะระนะคะ ผัก ผักมะระอยู่ อยู่ข้างบ้าน ใส่ผักมะระมันก็จะขม ขมนิดๆนะคะ แล้วก็จะใส่ผักติ้วนิดนึง ก็จะเด็ดยอดไปใส่นะคะ เราไม่ใส่เยอะค่ะ ใส่ ใส่นิดเดียว แล้วก็มาเด็ดยอดผักติ้วสดๆนะคะ นี่ ยอดผักติ้วของเรานะคะ ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมียอดนะคะ เพราะว่าแกงเห็ดบ่อย นี่ได้แล้วค่ะเห็ดผักติ้วของเรา ไปใส่แกงเห็ดกันนะคะแกงเห็ดนะคะ ใส่ปลาร้า ใส่พริก ใส่เกลือนิดนึง ผงชูรสนิดนึงจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาจ้ะ ชิม ชิมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้นะคะ ผักนางตู่ ผักติ้วนะคะ แล้วก็มะระ แล้วก็คนนิดนึง แล้วก็ปิดไฟเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเห็ดของเรา คนนะคะ คน เราจะใส่ไม่นานนะคะ เพราะว่าเห็ดเราสุกแล้วนะคะ เราค่อยใส่ผักชิมพอดีแล้วเราค่อยใส่ผักนะคะ สวัสดีจ้า มื้อนี้ช่องแม่อิ๋มมาแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้พามากินกินแกงเห็ดจ้ะ แกงเห็ดซะมะปีจ้ะ แกงเห็ดรวม นี่ ใส่ผักติ้วคือเก่าแล้วก็ใส่ใบมะระหน่อยนึงแล้วก็ใส่ผัก ผักนางตู่จ้ะหรือผักอีตู่เฮานี่ล่ะจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าจ้ะล่ะ นี่นัวๆเลยสดร้อนๆจ้ะ กินกับข้าวจ้ะตอนเที่ยงๆเด้อมา มา มาแซ่บๆนำกันถาดบักใหญ่พี่น้องนี่ มีแต่ดอกตุ่มๆจ้ะนี่ นี่ อืม แซ่บ กินกับข้าวเหนียวจ้ะ อืม เห็ดอีหยังก็ดอกอันอันนั้นเห็ดกอบ่ หอกสีแดงนะ เห็ดกอมันก็เลยเป็นน้ำอันยืดๆเนี่ยพี่น้อง แกงใส่หมูมันก็เลยเป็นไอ้สีชมพูเนาะนี่ อันนี้จะเป็นเห็ดไข่มั้งนี่ดอกตุ่มๆจ้ะ อยู่บ้านนี่เพิ่นไปหาจ้ะก็เลย ขอซื้อนำเพิ่นมา มีแต่ดอกงามๆ กำลังออกหลายเด้อเห็ดดิน เห็ดซำมะปิ เห็ดหน้ามุมหน้าเมาก็มี อืม พาอยู่ในกระต๊อบมื้อนี้ ก็สิเป็นมืดๆแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สงสัยสิเป็นเห็ดเผิ้ง แกงเบิดดอกพี่น้องคันอันใดดอกใหญ่ก็ผ่าครึ่ง ยำกึดๆ อืม ฝนตกก็ยังออกคือเก่าเห็ด อยู่อั่น อยู่เทิงภู อยู่ใกล้ภูเห็ดเลยออก ยามหาเห็ดก็ไปหาเห็ด ยามหาผักหวานก็ไปหาผักหวาน มีแต่ดอกงามๆ
หาหน่อไม้ไล่
อืม หน่อไม้ไร่ก็มี อยู่ภู แกงเห็ดเพิ่นให้ใส่ส้ม เพราะว่ามันจะได้ขับล้างสารพิษเพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่า เขาเจ้าพาแกง ผักออบแอบก็ใส่ได้เนาะ พอดีบ่เผ็ดบ่เค็ม เฮ็ดเค็มหลายมันสูดน้ำบ่ได้ แกงเห็ด ต้องระวังเรื่องเค็มแกงเห็ด อืม กินของตามฤดูกาล อืม มีแต่หอกดอกจูมๆ เอามาก็ล้าง เอาเกลือใส่แล้วก็ล้าง ล้างแล้วก็เอาะไว้ บางคนเขาเจ้าไปหา อั่น เขาเจ้ามาเอาะใส่ตู้ไว้ เผื่อมันบ่ออกก็ได้กิน อืม ผักติ้ว อือ แซ่บ กรุบกรุบ อืม ปลาแดกก็นัว อืม อันนี้สงสัยจะเป็นเห็ดกอ เห็ดกอมันยามเราแกงมันจะเป็น อั่น สีชมพู คันเห็นบ่ชัดก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องมันมืด มันบ่มีแดด อืม กรุบกรุบ ยำปุดปุด อืม อืม เบิ่งดอกมัน ดอกน้อยๆ ตะเอาะตะแอะตะซัง ยามมื้อเช้ามา ดึกดึกก่อนจะแจ้งเนาะ เขาเจ้าหลั่งไป อั่น หาเห็ด ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้ง อั่น รถใหญ่ เพิ่นมาแต่ทางไกลก็มี อยู่ป่าอยู่ภูมันออกหลายแหม เพิ่นเลยมาหา ผู้ใดมาก็ได้ มื้อเช้านี้แม่ย่าเพิ่นก็ไปเก็บก็ได้หลายเติบอยู่ได้เต็มขะมองน้อยแหม ขะมองรุ่นกลาง คันแม่นสั่งก็สิประมาณโลหนึ่งนี่บ่ มื้อเช้านี้ มันจะเป็นยืดยืดคล้ายคล้ายแกงเห็ดระโงก เพราะว่าใส่เห็ดไอ้ เห็ดก่อมันก็เลยเป็นยืดยืด อืม คัก อิ่มแล้ว ลูกชายก็ไข้ มื้อนี้ก็แม่อิ๋มได้แกงเห็ดจ้ะ แกงเห็ด อั่น รวมจ้ะมื้อนี้เนาะ เห็ดธรรมชาติเรานี่ล่ะออกตามภูตามธรรมชาติเนาะ คลิปหน้าสิกินหยังก็กดไลก์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ